สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเบนซ์มี Isuzu หัวเดี่ยวปี 2020 นะครับ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สภาพรถสวยมากๆนะครับ เพราะว่า จากที่เบนซ์ดูโครงสร้างรอบคันแล้วนะครับ คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเบนซ์ขออนุญาตพาดูรอบคันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูภายในแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม ก็คันนี้นะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ มาจากบริษัทนี้เลยนะครับ Disham นะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับ ราคาเพียง 319,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ 160,000 กิโลเมตรนะครับ นะครับ เป็นรถใช้งานนะครับ ถือว่า ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็สภาพค่อนข้างสวยอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ รถ 4 ปีนะครับ แต่สภาพโครงสร้างยังเดิมอยู่นะครับผมถือว่าใช้งานค่อนข้างทะนุถนอมนะครับสำหรับคันนี้ เป็นไง นะครับ รอบคันประมาณนี้นะครับผม สังเกตนะครับจะไม่มี แทบจะไม่มีรอยบุบรอยอะไรเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็น็อตเดิมทั้งคันนะครับ ไม่ขยับเลย ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า นะครับ ตัวนี้ นะครับ ปี 2020 มีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับผมนี่ เป็นไงนะครับ สภาพนี้นะครับกับราคาเพียง 319,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวผ่านยางมาแวะยางนิดนึงนะครับ ยางตัวนี้ ยางปี สัปดาห์ที่ 22 นะครับ ปี 2022 นะครับ ดอกยางก็เหลือลึกๆอยู่นะครับ ใช้งานได้อีกเป็นปีนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ก็ ในส่วนของรอบคันนะครับเท่าที่เป็นสังเกตไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับคันนี้ ลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบสปาภายนอกภายในนะครับ จบพร้อมส่งมอบเลยนะครับผม ราคา 319,000 บาทซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับผม ฟรีค่าจัดโอนให้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ตัวปรับมือก็เป็นมือหมุนอยู่นะครับ แต่ข้อดีเขาก็มีนะครับ เป็นชอบมากๆนะครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ maintenance ถูกนั่นเองนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะ ประมาณนี้ยังใช้งานง่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ หมุนลื่นๆอยู่นะครับ มาดูสภาพตัวเบาะกันนิดนึงนะครับ ตัวเบาะตัวนี้ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะ นะครับ เป็นทรง bucket seat นะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับผม นี่โอบล้อมคนขับนะครับทำให้ เข้าโค้งดียิ่งขึ้นนะครับผม นะก็ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวตะเข็บต่างๆนะครับ ยังสวยงามอยู่นะเอากุญแจออกนิดนึง ตัวเบาะต่างๆยังสวยงามอยู่นะครับ ผมพร้อมใช้งานนะครับ เป็นเบาะหนังทำมาเรียบร้อยนะครับ ผม ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่รอยฉีกขาดนะครับ แต่จะเป็นรอยสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวลอกออกให้นะครับ ผมสติกเกอร์น่าจะติดกางเกงคนนั่งนะครับ ต่อมา มาดูตัวคอนโซลกันสักนิดนะครับ คอนโซลก็เป็นสีดำนะครับ เป็นแบบ hard นะครับ ผมก็ แข็งๆนะครับ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายเป็นหลักเนาะ นะครับ รถเชิงพาณิชย์นะฮะไม่ได้เน้นความสะดวกสบายมากเหมือนรถบ้านนะครับ ตัวที่วางแก้วนะมีมาให้นะครับ ผมอยู่ตรงช่องแอร์นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับตัวกุญแจนะครับ แบบนี้ใช้งานง่าย ๆนะครับ ประมาณนี้นะ กุญแจมีทั้งหมด2ดอกนะครับ ผม มีกุญแจหลังคานะครับ มีกุญแจหลังคาแล้วก็มีกุญแจยางอะไหล่นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมตัว พวงมาลัยนะครับก็ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าตัว ที่ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหนังแล้วนะฮะตัวที่จับจะเป็นหนังแล้วนะครับ ผมทำให้ เวลาจับแล้วมัน เขาเรียกว่ามันหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมประมาณนี้เดี๋ยวเป็นพาสตาร์ทดูด้วยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ประมาณนี้ แอร์ก็ดีไซน์ใหม่นะครับเขาเรียกว่า ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผม คอนโซลเป็นว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ แทบจะไม่ต้อง อะไรเลยนะครับ ล้างถูก็สวยงามแล้วนะครับผม ปุ่มสียังดีอยู่นะครับ ไม่มีลอกนะครับผม นะฮะชัดเจนอยู่นะครับ น่าใช้มากนะครับ ถ้าเทียบกับโฉมเก่านะ ตัวนี้น่าใช้มากเพิ่มเงินอีกนิดเดียวนะครับ ได้ปีใหม่ด้วยนะครับ ตัว เครื่องเล่นเสียงนะครับ มี AUX มาให้นะครับ มี CD นะครับ มีตัวUSB มาให้ด้วยนะครับ ครบครันนะครับ พร้อมใช้งานมากนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ไป สตาร์ทเสียงนุ่มๆนะครับ เสียงนุ่มๆ เลขไมล์นะครับ 63,961 กิโลเมตรนะครับรถใช้งาน นะครับแต่ไม่ได้บรรทุกหนักนะ โอเคก็เดี๋ยวเหยียบให้ ฟึบ นะครับเครื่องยังนิ่มๆอยู่นะครับผม แบบนี้เลยนะครับใคร มองหารถไว้ เข้าบริษัทนะครับหรือไว้ใช้งานขนส่งนะครับก็ที่เบนก็มีให้เลือกชมเหมือนกันนะครับตอนนี้รถ คันนี้นะครับมีอยู่คันเดียวนะครับผมนะมีอยู่คันเดียวนะ ก่อนหน้านี้มีไมล์180,000นะครับ มีไมล์180,000อันนี้จะอยู่ไมล์อยู่160,000นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 319,000 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเป็นภาพไปดูด้านห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูสำเนาเล่มนิดนึงนะ นะครับ สำเนาเล่มนะครับชัดเจนนะครับปี 2020 นะ รถปี 2020 1,898 ซีซีนะครับลำดับที่ 1 จากอาคเนย์แคปิตอลนะครับ รถเราเองนะครับไม่ได้รับซื้อมาจากที่ไหนนะครับเราจำหน่ายแต่แค่รถเราเองนะเดี๋ยวเบนซ์พาดูห้องเครื่องต่อนะครับ โอเคครับเรามาอยู่กันที่หน้าห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกจุดยึดต่างๆกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่ามันเดิมจริงไหมครับ โอเคนะครับก็เบื้องต้นนะครับนี่เลยนะฮะดูน็อตก่อนเลย นะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับยังเดิมอยู่นะครับผมไม่มีรอยเงะแกะ ไขแต่อย่างใดนะครับ ตัวแก้มนะครับสวยเลยนะครับกิ๊บๆนะครับเม็ดอาร์คยังเรียงตัวกันสวยงามอยู่นะครับเห็นไหมฮะเม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คยังอยู่นะเดิมนะครับสวยมาก นะครับฝากระโปรงเนี่ยมีถอดมีแก้ไม่เป็นไรนะครับบางทีอาจจะมีการตั้งขาใหม่นะครับหรืออาจจะมีทำเคลียร์ฝากระโปรงมานะครับแต่ตัวนี้ยังเดิมอยู่นะครับผม นี่ <coughs> หัวน็อตสวยๆเลยไม่มีชนอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมคันนี้ นี่นะครับ เดิมอยู่นะครับผมเดิมอยู่นะ ล้างขัดสปานิดนึงนะครับสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวสติกเกอร์ นะครับ ติดมาอยู่นะครับจากโรงงาน ประมาณนี้ นะครับตัวนี้ยังกดลงอยู่นะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่า detail สวยนะครับ detail สวย รถอาจจะใช้เป็นรถวิ่งใช้งานมาบ้างนะครับแต่ว่า detail ในส่วนของโครงสร้างนี่สวยมาก นะครับหัวใจหลักรถเลยนะโครงสร้างเครื่องยนต์เกียร์นะครับผม นี่ สวยมากนะครับ นะครับเป็นไงบ้างนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิด เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้งานในด้านขนส่งนะครับก็ ติดต่อมาที่เบนได้เลยนะครับ หรือถ้าสนใจคันนี้นะครับก็ โทรมาที่เบอร์โทรเป็นได้เหมือนเดิมนะครับที่ 0943534242 นะครับ add ไลน์ได้นะครับผม ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมหรืออะไรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพาดูช่วงล่างนิดนึง นะเอาประมาณนี้พอนะครับ ช่วงล่างนะครับดำๆกิ๊บๆอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านไหนอยู่แถวกรุงเทพ สมุทรปราการฉะเชิงเทรา นะครับปทุมธานี เอาเป็นว่าโซนใกล้ๆกับเทพารักษ์นี่นะครับผมก็เป็นแนะนำนะลองเข้ามาชมรถก่อนนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เบนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรถยนต์ใหม่ๆนะครับจากทาง rdd car center ของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ